สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า วันนี้เป็นวันที่สองของการไปสำรวจเห็ดนะ เพื่อนๆพอโผล่มาก็เห็นเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นอย่างดิฉันไหมคะ นี่ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ยสองดอก นี่ เพื่อนๆ โอ้ย ขึ้นแล้วกำลังขึ้นจ้ะ กำลังขึ้นจ้ะ เดี๋ยว เรามาหา เดี๋ยวหาเครื่องมือก่อนค่ะ โอ้ ก็มีเจ้าที่เจ้าทาง มีเจ้าที่เจ้าทางเอาไปกินด้วยนะ ไม่เป็นไรแบ่งกันกินค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหกำลังสวยเลย โอ้ยกำลังสวยเลย ถือว่าโชคดีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่แน่ๆเจอสองดอกแล้วค่ะ เจอสองดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะดูกันต่อค่ะ ว่าเราจะหมานไหมวันนี้ เราจะมาดู ว่า นี่อ๋อเจอนี่ นี่อีกหนึ่งดอกเพื่อนๆ เห็นเหมือนกันไหมคะ นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ โอ้นี่อีก โอ้ย โอ้ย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 มาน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  มาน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 นี่ มานแล้วค่ะมานแล้วค่ะ โอ้นู่นอีก เพื่อนๆเห็นไหม โอ้ยมานแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะมานแล้วค่ะ โอ้ อันนี้เขาออกทะเลกระเทเล่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ยังไม่ตัดขานะเพื่อนๆ เดี๋ยว ไปตัดอาจจะไปตัด เดี๋ยวไปตัด ที่บ้านหรือว่า เดี๋ยวค่อยมาตัดอีกทีนะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ เหลือแต่ดอกเนาะ โอ้ น่าเสียดายเหลือแต่ดอก ไม่เป็นไร ดอกก็ยังสวยอยู่ โอ้ นี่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  นี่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  นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ โอ้ย นี่ค่ะ หมานหมาน นี่ โอ้ อันนี้เอาออกยากเหลือเกิน โอ้ ยังเอฟ นี่ค่ะ เดี๋ยว โอ้ย ตื่นเต้น ครั้งที่สองของปี เดี๋ยว ต้องค่อยๆเดินนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปย่ำเอาดอกเขาค่ะ นี่ โอ้ โอ้ย ดอกกำลังสวยเลย กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยว ตื่นเต้น ตื่นเต้น วันนี้รู้สึกโอเค โอ้ หลายดอกอยู่ วันนี้รู้สึกโอเคค่ะ เดี๋ยว หาต่อเลยค่ะ แถวนี้เขาเคยขึ้นนะปีที่แล้ว โอ้ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เรามาเขี่ยใกล้ๆก่อน โอ้ เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกนึง โอ้ ดอกกำลังโอเคเลยค่ะ โอเคเลย นี่เพื่อนๆ โอเคอยู่ เดี๋ยว เจอตรงนี้อีกดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอเค ก็จะมีหนอนนิดหน่อยเนาะ มีเจ้าที่เจ้าทางนิดหน่อยก็ต้องเก็บ โอ้โห ขาแน่นปึ๊กเลยค่ะ ขา โอเคเลย มีเจ้าที่เจ้าทางเราก็ต้องเก็บ เราก็ต้องเก็บนะคะ ปีมีครั้งเดียวค่ะ ค่ะ เรามาหากันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหม นี่ค่ะ โอ้โห ดอกนี้สวยมาก ยังใหญ่ยังแข็งเลยค่ะ ยังใหญ่ยังแข็ง อ๋อ เจออีกดอกแล้วค่ะ นี่นี่นี่ นี่ นี่ก็สวยค่ะ ถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็สวยมากค่ะ เราต้องค่อยๆเขี่ยนะ หายากมาก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ รู้สึกว่าจะเจออีกดอกนึงค่ะ นี่ ไม่ใหญ่มากแต่โอเค อันนี้เอาได้ค่ะ อันนี้เอาได้กำลังหวาน นี่เอาได้ค่ะกำลังหวาน เราก็จะดูวนไปวนมานะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง จะหมานไหม จะหมานไหม รู้สึกว่า เจออีกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคกำลังนี้ก็โอเคนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ ยังได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ เห็นเหมือนกันไหมคะเพื่อนๆ อีกดอกแล้วค่ะ โอ้ ยังงามเลย ยังงามเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็หมานหน่อยเนาะ วันนี้เราก็ได้พอแกงเลยวันนี้ หลายดอกหน่อย เราจะมาตัดเห็ดกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาตัดกัน วันนี้รอบที่สองของปีนะ ยังสวยเลย ดอกแน่นๆ เลยค่ะ ไม่มีหนอนกินเลย แน่นปึ้ง นี่ค่ะ สวยมากเลยดอก แกงได้หม้อเลยจ้าวันนี้ เมื่อวานได้ห้าดอก วันนี้ได้มากกว่าค่ะ ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้จะมีเจ้าที่เจ้าทางแบ่งไปกินหน่อยเนาะ แต่ยังโอเคอยู่ค่ะ ขาขาวจั๊วะ แกงเห็ดแซ่บๆ นะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเห็ดวันนี้ เดี๋ยวจะมาแกงกันเลยค่ะ สดๆใหม่ๆ น่าทานอวบๆแข็งๆทำอะไรกินก็อร่อยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ